ที่เดินนะไปกลุ่มเขาอยู่
อ๋อ
ค่ะ
นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้เราเห็นใช่ไหม ว่าคนพวกนี้เขาจะแบ่งโซนหรือหน้าที่กัน
อืม อือฮึ
ทำงานช่วงนั้นนะครับ
ใช่ ค่ะ
ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน
ใช่
เขาเรียกว่าจิตอาสา
จิตอาสาค่ะ
นะ แต่ไม่ว่า เผือกอาสาอย่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ยับ
ตอนนี้เป็นเผือกแล้วค่ะนะ
อ๋อตอนนี้กลายเป็นเผือกแล้วเหรอ
ตอนแรกเป็นอะไรคะมิตรภาพความมีน้ำใจจิตอาสา
อ่า อ๋อจิตอาสา แต่ตอนนี้กลายเป็นเผือกอาสาไปได้ไง
เออ ใช่ค่ะตอนนี้เป็นเผือกอาสาแล้ว
โอ้นะ
จริงค่ะ
ไม่ได้ให้ พูดง่ายว่าไม่รักษาน้ำใจกันเลยเนาะ
ไม่เลยค่ะเพราะอะไรคะเพราะไม่อยากให้มีใครดีเด่นดังกว่า
อืม โอ้เหรอ
ใช่
อืม
นะ
คนเรานี้มันก็แปลกเหมือนกันเนาะ
แปลกค่ะ
อืม คือคนเรามาช่วยเขามาช่วยกันเยอะๆนี่แทนที่จะ มีน้ำใจไมตรีขอบคุณเขาสักคำก็ยังดี
ใช่
ใช่ไหม
อืม
อันนี้มีไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้ไม่เรียงตัวขอบคุณเหรอ
ไม่เรียงค่ะ
โอ้ไม่เรียงเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ้
ขอบคุณลอยๆไปนะ
ลอยๆไปนะ
ใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ช่าง
โอ้เหรอ
อืม
อุ้ยตายแล้วอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ทั้งแรงจริงๆ
ช่างแรงจริง
เออตอนนั้นช่วงนั้นก็หน้าแล้งพอสมควรนะ
ช่วงนั้นก็น่าแรง
อันเนี้ยเนี่ย
อ่ะ
สรุปแล้ว
มาเล่าถึงนะ
อืม
คนต่างประเทศนะช่วงนี้กำลังบิดใช่ไหมป๋า
โอ้บิดอยู่
บิดอยู่แก่แล้วนะอย่าบิดเก่งมากเลยอย่าซิ่ง
บิดเยอะ โอ้ เหรออย่าซิ่งเออ
นะ ให้เด็กๆมันซิ่งเอานะ
เหรอ
แต่สำหรับที่ซิ่งไปซิ่งมาอย่ากลับบ่อยสิคะกลับลิ้นเนี่ย เดี๋ยวพลิกไปเดี๋ยวพลิกมาตามไม่ทันแล้ว
อื มใช่ไหมเออพูดง่ายๆนะ
เออ
คือเมื่อคืนเข้าไปฟังดูมันบอกว่าโอ้มันสะใจจริงๆมันบอกมันหลอกให้คนอื่นเขาทะเลาะกันได้
สะใจเรื่อง เอาเหรออืม
เออ หลอกให้ทะเลาะกันมันว่านี่แหละเป็นผลงานของมันมันว่างั้นเลยโอ้โห
อืม โอ้มีความภาคภูมิใจ
เอาพวกภูมิใจทะเลาะกัน
อืม
บอกว่านี่แหละผลงานของมัน
โอ้
หลอกให้ ฝั่งนู้นที่ย้ายมาใหม่เนี่ย
อืม
มาทะเลาะกับ
อืม
ทางคนของเรา
เออ
นะ คิดดูที่มันบอกนี่แหละผลงาน
อืม ค่ะ
ที่แท้จริงผลงานของมันเลย
อือฮึ
แล้วมันก็บอกว่า อย่าง ฮอนบุรีเหรอ
อืม
อันนั้นก็สำเร็จไปแล้วมันว่างั้น
โอ
เออสำเร็จไป้แล้วก็คือเขาไม่ไปยุ่งเกี่ยว
อืม
กับพ่อพระเอกนะแม่พระเอกแล้วเห็นไหม
อือฮึ
เออต่างคนต่างแยกแล้วก็พ่อมันไง
ค่ะ ใช่
โอ้มันยกผลงานขึ้นมาโชว์เลยนะ
อืม ใช่ไหมคะอืมนี่แหละ
เออ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะเออมันบอกว่าอย่างนั้น
อือฮึ ค่ะ
เออเป็นผลงาน
เป็นผลงานเลย
อันเยี่ยมยอดเออ
นะคะ
แล้วตอนนี้เขาติดเทรนด้วย
คุณชม ใช่ค่ะ
มีคนก็เข้าไปดูเยอะ
มีสุขทุกวันพี่วานิชคุณพี่เยานะคะ
เห็นไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคุณยายอะตอมด้วยคุณวลีรัตน์
เห็นไหมล่ะคิดดูสิ
อ่ะ ใช่ไหมคะจีนะฉะนั้นก็อย่าบิดเยอะนะคะ
เออ ไม่อยากผิดเยอะ
ตอนแรกนะคะ
เออ
บิดไปบิดมานะคะก็พูดถึงนะว่าตอนนี้ก็ไป
เออ
ด้อยค่านะพยานนะ
ว่า อืม
ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะแอดบัตก็พูดถึงแล้วนะคะว่าพยานนะ
ใช่ไหม อืม
ก็ถ้านะคะจะด้อยค่าพยานนะคะพยานชาวบ้าน
เดี๋ยวคุณ
หรือพยานปากเอกหรืออะไรนะคะ
คำขวัญนะครับสวัสดีครับผม
หาคำว่านะแรงจูงใจให้เจอก่อนนะคะ
หาว่าอะไร โอ้ เอาแรงใจเขาก็บอกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
นะ เรื่อง
ว่าเขาอิจฉา พ่อพระเอกอิจฉา
นะคะ
โอ้โหเหตุผล
อิจฉาเรื่องอะไรคะ
ไม่รู้ละอิจฉาอาจจะอิจฉาว่าเขาดูดี
อืม อืม
หรือ ไม่รู้นะว่าอิจฉา
อืม
ว่าเขาสวย
อ๋อ
น่ารัก
อ๋อ
หรือเปล่านะลักษณะเพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่มา
นะ ไม่มีหรอกค่ะ
คำว่าอิจฉาไม่มีข้ออื่นไงที่เรา
ไม่มีข้ออื่นแล้ว
ไม่มีข้ออื่นที่จะให้ไปอิจฉาไง
ที่ไกลเลย เออนะอืม
หาข้ออิจฉายังไม่เจอไง
อืม
ก็เราคิดว่ามันประมาณนี้นี่นะถ้าพ่อพระเอกอิจฉาก็น่าจะเป็นเรื่องนี้
อืม อิจฉาเรื่องอะไรคะเป็นหนี้เยอะ
มา
เหรอ
เห็นไหม
อิจฉาเป็นหนี้เยอะล่ะคุณก็กู้สิคะมีสิทธิ์กู้เนาะ
มากู้ โอ้เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์กู้แล้วเนี่ย
เออ เออใช่นะอยากได้อยากมีต้องรีบกู้นะคะเออ
นะ อ๋อ ได้ข่าวว่าคนทวงหนี้บานเลยเนี่ย
ใช่ตอนนี้นะคะเห็นมีจดหมายนะคะออกมาทวงแล้วนะคะ
นะ
ทวงคนค้ำนะ
อ้าว
ไหนละคนกู้อ่ะ
พี่แดง
ออกมาแสดงตัวหน่อยนะ
กดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผมคุณคำขวัญนะครับ
แสดงตัวหน่อยนะคะคนกู้นะคะ สวยตรงไหนหน้าเหมือนอีกาปากแดง
<laughs> อ้าว โอ้ยแต่เขาก็ดูดีๆเขาโอเคอยู่นะเขาดูภาพรวมไง
ภาพรวมภาพรวม
รวมทั้งหมดไง
นี่นะคะ
ต้องมีจุดหนึ่งละว่าสวยจุดสักจุดเล็กๆเนี่ย นะ ต้องมีจุดสักจุดละ
อืม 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 กดไลค์ให้แล้วนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ให้กับเราสองคนมีมันอีก
อาจจะไม่ ดูภาพใหญ่ๆนะเอาจุดเล็กๆอ่ะ
อือฮะ อืม
ต้องดูดีสักจุดหนึ่งแหละ จุดเล็กๆก็ยังดี
ค่ะ
นะ
อืมอ้าวน้องเบ้นไหนบอกว่ามีทองมีหยองมีบ้านมีรถที่มีวัวมีนะคะทำไมไม่ไปใช้หนี้ล่ะคะ
ไม่รู้ว่าทองนั้นชุบหรือเปล่า
ทองจริงหรือทองเค
เออให้เขาทวงอยู่ได้นะ
คนรวย คนรวยทวงหนี้หรือจ้าน้องเบนนะคะ
โอ้โห
เอาก็เห็น ได้ยินนะคะมาจากนางเอกนะคะนางเอกของเรานะก็เล่าถึงว่า
ใช่ไหม นี่ไงคุณ
มีนะจดหมายค้ำประกันนะคะทวงคือทวงหนี้แต่ไปทวงกับนะคะคนค้ำค่ะ
จันทนานะครับสวัสดีครับผมนะ นี่ไง
ก็เลยไม่รู้นะคะพี่ไมค์บอกว่ากาคราบพริก
คื อเรื่องการทวงหนี้เนี่ยนะ
อือฮึ
ก็คือตอนแรกเขาจะทวงกับเจ้าของหนี้โดยตรงเนี่ย
ใช่
ทวงบ่อยๆ 2-3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งแล้วเนี่ยเขาไม่หือไม่อือไม่มีคำตอบเขาก็จะไปไล่บี้เอากับ ไล่บี้เอากับ
อืม
ผู้ค้ำ
ใช่
ใครเป็นผู้ค้ำก็จะไปไล่บี้คนนั้น
ใช่ค่ะใช่ใช่เขาก็จะไปเบี้ยตรงนั้นใช่ค่ะ
ใช่แต่ถ้ายังไม่ทำอะไรอีก
อืม
ก็จะมีหาบตะกร้ามา เป็นซองจดหมายเป็นรูปหาบตะกร้า
อ๋อ เออ
มาแล้ว
ใช่ค่ะ
มาเตือนแล้ว
ก็อย่างนี้ไงนี่ไงก็เลยบอกว่าถ้ามีการเกิดนะคะเกิดที่การทวงนะคะผู้ค้ำประกันนี้แปลว่า
อืม นะ
เจ้าของคนกู้เนี่ยไม่ยอมใช้หนี้นะ
นะ
โอ้โห
นี่ไงนะ FC นะ
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะ
โอ้โห
ใช่ไหมคะ
ได้
หรือว่าเป็นแผนการนะคะเพื่อที่จะอยากขายหน้า
นะ
นางเอกโดยการนะไม่ใช้หนี้ แต่ให้เขาไปทวงเอากับผู้ค้ำ
อ่า อ๋อ
และให้ผู้ค้ำเนี่ยพยายามติดต่อคนกู้นี้ใช่ไหมนะคะ
เหรอ แล้วลูกชาย
ผิดแล้วนะคะผิดแล้วนะคะก็คุณเป็นคนกู้นะคะคุณก็ควรจะรับผิดชอบนะคะเพราะว่าคิดว่านะคะคนที่ค้ำประกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนเดียวนะที่ค้ำนะคะ
แม่ ผัว ทำยังไงครับ
FC นี่แหละนะ
เออ
ช่วงนี้นะคะก็จะเข้มข้นหน่อยนะ
ดีจ้าตรงไหนคะ หาไม่เจอบอกใบ้หน่อยค่ะ
ไหนเนาะ
อะไรคุณดีจ้า
สวัสดีน้องเบนนะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่นี่บอกว่าอุ้ย
เขา
มีหนี้แต่ไม่ใช้แต่เอาเงินไปปนเปื้อนนะมะเขือยาวเหร้อจ๊ะน้องเบนแปลกเนาะ
โอ โอ้มะเขือยาว อันนี้เขาบอก
มะเขือยาวหรือกล้วยยาว
อันนี้เขาถามเขามี คอมเมนต์มาเขาบอกว่าแล้วลูกชายลูกสะใภ้อมเงินแม่ผัวทำยังไงครับนะครับ
ว่า
ก็ยังไงตอนนี้ก็ยังอยู่
เห็นละคะ
ก็ยังอยู่
เห็นละคะ พูดถึงประเด็นนี้นะคะแหม
ประเด็นนี้เป็นยังไง
นิทานนะ นิทานดาวลูกไก่นะถามมาแปลกเนาะคนเรานี่หูเบาเบาเนาะ
อืม นะ นะ
ฟังแล้วฟังไม่จบ
อืม
ใช่ไหมฟังเนี่ยฟังต้องฟังให้จบนะคะอย่าเป็นคนหูเบานะคะ
อ่า โอ้ตายแล้ว
ต้องฟังให้มันดีๆนะคะ
เป็นยังไง
ถ้าอยากรู้เนี่ย
อืม
มานอนใต้เตียงเบนสิ
เหรอ
เบนจะได้ให้รู้ไงคะ
เออ
นะจะได้เห็นละเอียดยิบนะแหมฟังแต่คนนินทาน่ะ
เหรอ โอ้
แต่เวลาเขานินทาเธอให้ฉันฟังนี่มันเยอะเลยนะ
อืม เหรอ
แต่แค่ฉันไม่อยากจะสนใจนะต้องมานินทานะต้องมาพูดนะอย่างนี้แหละ
เออ อ๋อ เออ
นะ ผู้หญิงชอบนินทา
เหรอ
โอ้อย่าโชว์สันดานมากค่ะนะคะ
ถูกต้องครับต้องฟังให้จบนะเออ
ถ้าจะฟังต้องฟังให้จบค่ะต้องฟังด้วยนะคะนะคะ
เออ เออ
ใช่นะคะ ยายนะที่ดาวอังคารที่ดาวลูกไก่เนี่ยเขามีลูกเยอะก็จริงนะแต่ลูกเยอะของเขาเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่า
ความสวยครับไม่ได้ จุดไหน <laughs> สวย
คนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงนะ
อ่าใช่ไหม
อย่างนี้นะคะ
โอ้
ไม่ใช่เจาะจงแต่ในจุดเดียวนะคะแล้วก็ช่วยหานะคะ
อืม
หลักฐานด้วยนะคะว่าโกงยังไงนะคะ
อืม อืม
แต่เบนเนี่ยเห็นนะว่าโกงยังไงโดยการเปลี่ยนตัวเลขเนี่ย
เหรอ
มันมีนะ
อ้าว
ถึงกับขนาดนะคะคิดด้วยกันพี่แดง เรามีบัญชีเล่มหนึ่งเปลี่ยนจากเลข0 2หลักให้เป็นอีก1หลัก
เหรอ
เพิ่มไปอีก ทำนะ
อ๋อ
มีการทำอย่างนี้ด้วยนะพี่แดงคิดดูละ
อ๋อ
แล้วเหมือนแล้ว
กันนะ ใช่ไหมคะ มีนะคะมีนะคะ โดยการที่นะคะสมรู้ร่วมคิด แต่ไม่สำเร็จเพราะอะไรมันมีคนเห็น
อ๋ออ๋อ
เนี่ยมันเป็นเงินของกลุ่มน่ะ สมมติว่ามีกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นมา โครงการหนึ่งนะป๋า
ฮะ
แล้วรู้ไหมหัวหน้า เลขา ประธานเลขาเหรัญยิกน่ะสามคนน่ะ คิดนะคิดที่จะนะโกง
อืม
อือหือประสอบไปใส่หน้าใครเนี่ย
เพื่อน
ใส่หน้าทางโน้น
ฮะ
ไม่ได้ใส่หน้าใครใส่หน้าทางสวนยาง
ประสอบจะมานั่งทางนี้
นั่งทางนี้เหรอ
มันจะมืด
อืม
มันจะเห็นเบนซ์มันจะเห็น
มันจะบังไง
เออ
เบนซ์
อืม
ใช่ไหมคะ
จะ
เพิ่งมาจ้าสวัสดีจ้าสวัสดียามบ่าย
จะให้เห็นใช่ไหม